ไม่ไม่
ไม่ มันคือเรื่องจริงเลยนะ
ไม่ ไม่
ตายค่ะ
ไม่จริง
ไปนั่นอะไรเนี่ย
ไม่
นี่เราจะตายกันที่นี่แหละ
ลาก่อน ลาก่อน เฮ้ย ไหนๆมันก็เกิดแล้วจัดการเลย
จากอะไรวะ
เอ้าก็เดินไปนี่ไง
ปะโถ
เดินไปดูไง
ลำบากกูอีกแล้ว
มันเดินผ่านกูแล้วมันเดินผ่านกูไปแล้ว
มาแล้วลูกจ๋า
โอเคเก็ตละป่ะโกกลับมา ไม่อยากได้ปกคลิปครับผมไม่อยากได้ปกคลิป
ไม่ได้ปกคลิปแต่กูได้เต็มๆเอาไหม <laughs> มาแล้วลูกจ๋า
เออครับผม ป่ะต่อไปก็ชั้นสอง ป่ะเฮ้ย
อะไรเลย
เฮ้ยประตูมันชอบปิดเองอะ
ก็ไงนะอัตโนมัติ
วัด
ไม่ยังปิดซะเร็วเลย ไปเร็วเร็วเร็ว หมายมันอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยว
มันแค่ใกล้ๆเอง มาอยู่ข้าง
รีบไปรีบไปรีบไป
วิ่งสิ
วิ่งดิ วิ่ง
รีบไปชั้นสองเร็ว
โว้ประตูเปิดเอง
ห้องจุด save ก็ไปได้นี่หว่าเมื่อกี้
ฮะ
นั่นแหละ เหนื่อย เราอยู่ไหนวะ ไงมีห้องจุด save อยู่นะ
ถึงจะมีก็จริงแต่จะไปยังไงมันไกลนะเว้ย
<laughs> ไปพูดมาก นี่ห้องจุด save ที่ไม่ปลอดภัย
มันมีพิษใช่ไหมเออ
ทนทนไปก่อนทนทนไปก่อน
โอ้
แต่เราอยู่ฝั่งไหนห้องไหนวะ เมื่อกี้เรามาตรงไหนวะเนี่ย
แล้วมึงพามาไหนล่ะ แถวนี้ปะ
กลับไปจุดเดิม
โอ๊ยตบชิบหายแล้วกูจะโดนกูจะกูจะตายหมกซ่วมมันไหนไอ้หมกซ่วมเฮีย
ชุบ
โอ้มันเลย
ลองซานี่เลย
ก็มันอยู่ข้างหลังกูไอ้ ไปยิงเลย โอ
ไม่ต้องหรอกไรเนอร์กราบเถ้อะไรเนอร์ ไรเนอร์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 โอ้
โก โอ้ อ๋อถ้ามันมาถ้ามันมาถ้ามันเห็นเรามันจะตาแดงไปกันเถอะ
โอเคได้เลยเนอร์ ไม่ต้องแล้วไหลเนอร์
ทำไมอีก
มัน
ทำไมอีก
จอแดงอะไรเนอร์ นายคิดว่าใช่หรืออะไรเนอะ น่ะเลี้ยวไปอย่างนี้เหรออะไรเนอะ
เอ้าไม่ใช่เหรอเอ้าเฮีย
ไม่รู้สิอะไรเนอะเราต้องไปทางไปไปดวงดวงแล้วเอา อะไรเนอะฉันคิดว่าใช่แล้วล่ะ
โอ้โห
ไรเนอร์แอนนี่โมโหแล้วไรเนอร์
นายคิดถูกแล้ว
เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย
นั่นสิ
ซ้ายหรือขวา ทางขวาก็มี
ถ้าขวา ไปเลย
ไรเนอร์ แกมาชั่ว
แน่นอนฉันไปเป็นเพื่อนแก นั่นน่ะห้องอะไรนะ
มันดูสิไรเนอร์ไรเนอร์เปิดไม่ได้ไรเนอร์
ชิบหายแล้ว
มาทำไมวะเนี่ย ไรเนอร์เราจะตายกันหมด
อย่าเพิ่งพูดสิ
ไรเนอร์มันคือเรื่องจริง
ไม่
ไรเนอร์
ไม่ไม่
มัน มันคือเรื่องจริงไรเนอร์
ไม่ ไม่
ตายค่ะ
ไม่จริง
ไปนั่นไรเนอร์
ไม่
นี่เราจะตายกันที่นี่เลย
ลาก่อน ลาก่อน ขนาดรู้นะเนี่ยว่ามันอยู่ใกล้ๆโอ้ โห
ไรเนอร์
โอ้ เดี๋ยวนะ
เรามาทำไมไรเนอร์ เราไปทำไม
เออ
บอกแล้วไรเนอร์เราไล่ปกคลิปแล้วไรเนอร์
กูไม่อยากได้เลยแล้วแม่งโคตรดังเลย
เดี๋ยวอะไรถึงเดี๋ยวอะไรถึงได้เบาเสียงไง ไปเถอะไรเนอร์ จุด save จุด save ไปไปนี่ก็ไปไปเฮียนี่ก็
โอ้เดี๋ยว เออเออ เออเออหอมดีไว้ที่นี่
ฮะ ยังอะไรเนอะ
ประตูปิด
ไม่ไม่ต้องพูดอะไรเนอะไปดีกว่า
ปะ โอ้เสียงตีนไอ้เหี้ยเสียงตีนแม่งเสียว
ชอบ
ไปกลับมาครับอ้าวเชี่ยแผนที่กู
เอาแผนที่
แผนที่กูสอง
แผนที่ เห็นไหม
บูเฮ้ยเสียงตีน
เห็นว่าอะไรเนอะฉันฉลาด
โอเคครับผม โอเคแบททู นายคิดไปเอง
ดูสิแอนนี่วิ่งใหญ่เลย
โอ้ชิบหายแล้ว
ขอโทษนะแอนนี่แอนนี่แอนนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแปลกนั่นหรอ
แอนนี่นี่มันจุด save แล้วแอนนี่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ปลอดภัย กูขอโทษ ไว้ใจ
ดูท่าทางแอนนี่น่าจะหิวข้าวนะ
เออมันก็น่าจะหิวข้าวจริงแล้วนะ
ไปไหมแค่ทางตรงเอง ทางตรงก็เหี้ย
มันเดินมันเดินเข้ามา
อะไรอะไรคือเดินชนวะ
เดินชนแล้วไม่ทำอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย
คืออะไรวะ
มันมาอีกแล้ว
ไรเนอร์เรามาฆ่ามันไรเนอร์
เราคงต้องไปเลี้ยวต้องต้องไปทางขวาจริงๆแล้วล่ะ
ไปไรเนอร์ตอนนี้แหละ
เดี๋ยวมันตาแดงเลยเฮ้ยละ
ไม่ทางมันแล้ว จุดเซฟจุดเซฟ จุดเซฟที่ปลอดภัยกูเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไรเนอร์
อะไรแล้วแบทโฮ
ฉันปลอดภัยแล้วไรเนอร์
นายคิดไปเอง
ฉันไม่ได้คิดเองนะไรเนอร์ ขนลุกเลยไรเนอร์ โอ้ยเกือบตายไรเนอร์ ไรเนอร์มันไปแล้ว
โอ้
ไรเนอร์มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่ไปไรเนอร์
ตา ไอ้ไอ้ผีตัวนี้ไม่น่ากลัวขึ้นเยอะเลย
โอ้ยแม่ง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 เอ้ย
ตัวข้างล่างใช่ไหม
เอ้ยเข้ามาไม่ได้เว้ยไป
แต่แม่ง
ไปเอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา เดี๋ยวมาทำเด็ก กูจะไปตายพอเนี่ยกูตายเพราะขาดอากาศหายใจ โอ้ยดูมาทำ
กูไม่เห็นนะ
A few moments later.
จะมาแล้วอะไรเนี่ย
มี มี โคตรเหี้ย มีการเดินมีการเดินกลับลงไปตรงบันไดแล้วก็เดินขึ้นมาอีกรอบเลย โอ้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆโอเคมา เปลี่ยนอารมณ์ทันเปลี่ยนอารมณ์ไว้ไหว
ไลเนอร์พร้อมยัง
พร้อมแล้วแบบทุ
ที่นี่ตอนนี้ไป ไม่ต้องแล้วไลเนอร์
โอ้ shit ชิบหายแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
คันหู
เกาสิไลเนอร์ เอาข้าที่จับ
ไม่ มากูเข้าห้องนี้ละไอ้เหี้ย
ไลเนอร์อย่าไป
<laughs> แล้วก็ตาย
มันอยู่ข้างหน้าตอนไหนวะ โอ้ยแม่งเลย
แล้วกูจะไปยังไง มาผมจะทำการทดลองนะครับว่าการที่เราโดนพิษตายจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ตายสิแล้วทำไมเอาละ
อ๋ออันนี้ตายปกติอ๋ออย่างนี้
แล้วนายก็กลับมาเนี่ยนะ ฮะ
โอ๊ย
ไรเนอร์ นายคิดอะไรของนาย
<laughs> โอ้มันเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
อะไรเนอร์นายคิดอะไรของนายเนี่ย
พอละอะไรมุกนี้เยอะไปแล้ว
<laughs> พอละ เอาไปมึงคิดอะไรเนี่ย ไปเถอะไป
ไปต้องหาทางกลับไปที่เดิมให้ได้
ติดึงติดึง
ตึดึง ตึดึงตึดึง
ติดึงติดึง
นิน
นี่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  ไม่ต้องมาเข้าแล้วเว้ย
มันนั่นสตามิน่ากูหมด วิ่งสิวิ่งสิวิ่ง
แค่ไอ้ตรงนี้มันจะยากจริงขนาดนี้อะ ฮะไอพีโกโกวา
โกโกวา
ไป น่ะพอเดินไปแม่งก็ตามมา ไงสักทางนี่โอ้
แล้วมึงก็วิ่งไปแล้ว ชิบหายแผนที่กูบัก
ผีพันที่บักเดียวเลย
กูขอลงก่อนแล้วกัน
A few moments later.
เดี๋ยวลองดูข้างล่างก่อน อะ อ๋อ กูเลือกห้องต่อไปห้องไหน
ห้องไหน
ก็ห้องจุดแดงๆไง
ข้างล่างนะ
อืม
มันเปิดอ่ะ
อ๋อก็เปิดหมดตรงนี้แล้วนี่
เออว่าน่าจะเปิดละ
มันก็ต้องมีแต่ตรงนี้เปล่าวะที่มันต้องเปิดอะ
ก็น่าจะใช่
เปิดเรียงไง ไอ้เฮียนี่แม่ง
เป็นผีที่กวนพาทากูพวกกูเหลือเกิน
มีการเดินเข้ามาเดี๋ยวเอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร
มันวิ่งตาแดงหมดเลย
แต่ต้องไปทางนั้นละ เนี่ยมึงเอาสักทางดิ
เราก็ต้องเดินไปทางนู้นอ่ะ
เนี่ยดูมันดูมันทำ
เดี๋ยวมันก็เดินเข้ามา
อืม
เอ้ยแต่มันไม่ทำร้ายเว้ย
อะไรของมันวะ ไม่ให้กูดมแล้วจากไป
มาให้ดมกลิ่นตัวสักนิดนึงก็จากไป
ไปตอนนี้ไหม
ที่นี่ตอนนี้เหรอ
ผมพอแล้วมุกนะ
ชิบหายแล้วก็ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อยู่ข้างล่างไม่อยู่ข้างล่าง ผมต้องเปิดดิเปิดไหม ไม่เห็นเปิดเลยวะ
ไม่เปิดเหรอจริงๆไหม คุณจริงๆไหม โอ้ โม นีโม นีโม
แม่
ไปยังไงวะ ฮะถ้าไปไงอะ
แม่ผมคิดออกแล้วแม่
ทำไงลูก
เราต้องไปตรงนี้แล้วทำไมรีโมทใส่แค่วะ
โอ้เฮียถ้าไปยังไงอะ
เราคงต้องวิ่งฝ่าแล้วแม่
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะลูก
ไม่ต้องห่วงหรอกแม่
นีโมตรงนี้ไม่ปลอด
ผม ไปเองแม่
ไม่เป็นไรไม่ไปเป็นเพื่อน
แม่
ลู
แม่
ดีที่กูมาเนี่ย <laughs> ดีที่กูตามมา
ไอ้เวรเอ้ย
ข้างหน้านี่หว่า
เออข้างหน้าจริงด้วย
ข้างหน้า เดี๋ยว คอมปลดล็อกกันเนี่ย
ปลดล็อกเหรอ
คอมมึงขึ้นปลดล็อกอ่ะ
เอา
เนี่ยมึงดูดิ
เอา
คอมมึงขึ้นปลดล็อก แคปรูปสิ
ไม่ต้องแคปแล้วมันมา มาฝั่งไหน มาฝั่งไหนมาฝั่งไหน อ้าย
A few moments later.
เบาเสียงให้พร้อมกายพร้อมใจพร้อม เราทำได้ เอ้ยเย่เฮ้ นั่นกูยืนอย่างเงี้ยแหละ
ไรเนอร์ ไรเนอร์ไรเนอร์เฮ้ยมามาหลาย
ไม่นะแบทโทไอ้เหี้ยกูกลับดีกว่า <laughs> แผนการโลกไม่สำเร็จ ว่าถึง โอเคไม่ต้องทำใจแล้วแม่งเดินผ่านกูไปแล้ว เอาละเป็นไงเป็นกัน
โอ้ยผีเหี้ย
ให้มันรู้ไปสิ เออ กูว่า มึงต้องมาเองว่ะ
กูต้องเก็บเอง
มึงต้องเดินเข้ามาเองเพราะมึงมีไงกูไม่มี
ไม่ต้องไปเก็บใหม่ไง
เขามึงปลดล็อกปะ
มาปลดล็อกแต่ต้องไปเก็บใหม่
อ๋อต้องไปเก็บใหม่ถ้าตายแล้วต้องเก็บใหม่โหชิบหาย ไม่กล้าไปแล้วอะตอนนี้ ตรงนี้ยากสุด นี่ปลดล็อกอะ
เออเก็บครบแล้วแล้วก็ต้องไปละ
ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ตรงเลย
เสียงอยู่ข้างหน้ามันเสียงอยู่ข้างหน้า
ข้างๆเลยต่างหากโอลี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่นมันวิ่งมาแล้วตื้อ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 พักก่อนพักก่อนมานาเรา
ไปไปไป
stamina ลดไปเยอะเลยต้องพูดงี้ โอ้เช็ด
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ตะกี้กูเห็น
อยู่ไหนไม่อยู่ไง
ตะกี้มันอยู่อย่างเงี้ย น่ะมันวิ่งมาจากจากห้องตรงตรงนู้น
มันไปนู่นใช่ไหม
ไม่รู้
เออ
ข้างหน้าเปล่าวะ
ครั้งนี้ไม่มีเล่นมุกเลยแม่งไง ปลอดภัยสุด
โอ้ เออ อันนี้น่าจะของชั้นล่าง เก็บมาเอออันนี้อาจจะเป็นของชั้นล่าง มีชั้นบนแล้วก็ต้องมีชั้นล่าง
เออ นี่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 
นี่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 
โอ้ย โอ้ย
ตะกี้มันอยู่ข้างหลังเลย
มันด่ากูมันอยู่ตรงนั้นน่ะ พอเถอะแม่งคลิปนานแล้วเฮ้ย
A few moments later.
ตรงไหนวะ
โอ้ยมันอยู่มันอยู่ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย
กูวิ่งฟาวแล้วกันเอ้า เปิดเปิดโอ้เปิดจริง
โอ้บูดาซากิกาโอวาจา
โอ้ยโอ้มาได้สักที
เปิด ในที่สุด
เอ้ย เอ้ย
เหมือนมึงเหมือนมึงกับกูมาเพื่อแค่นี้ อ๋อกูรู้แล้ว
อ่ะ
ไอ้แดงๆนี่คืออะไร
อืม
ทางออก
เออว่ะ
เราต้องลงมาข้างล่างเพื่อไปเปิดแล้วไอ้ตรงนี้ก็จะเปิดแล้วเราก็ต้องขึ้นมาเพื่อมาเข้าตรงนี้
โอ้โห
เชื่อกูกูเรียนมา
ไอ้เวลาทางกลับนี่ต้องไปยังไงวะเนี่ย
เราต้องห้ามตายอีกเช่นเคย เลี้ยวขวา
ไม่ไม่ไม่ เออไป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 
โอ้โหดูมันทำตัว
ฮะ
วิชา หาว่าสารทับล่างเขียนซื้อ
ไอ้โห มึงพูดภาษาอะไรวะ เปิดดิเอา
นี่คือไตคิโมจิมากๆ
ชีวิตกับบักซบอะ บักซบแน่บักซบแน่ชีวิตไม่มีทาง ชีวิตหาบักซบ
โอ้โห
โอ้ชีวิตต้องหาบักซบ โอ้ชีวิตต้องหาบักซบ
อืม อืม
รอก่อน ชีวิตมันต้องไม่มีความหมายไม่มีความหมายจริงด้วย
มันอยู่ข้างหน้าเหี้ย เลี้ยวซ้าย ตอนนี้น่าจะอยู่ข้างหลังเต็มที่เลย
โอ้ จุดตายละ
ลาก่อน เอาใหม่อีกแล้ว
แค่เอากุญแจนั่นใช่ไหม
เออขึ้นไปข้างบนแล้วไปหยิบคีย์การ์ดมา
ไอ้เวนเอ้ย โอ้ย
อยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยหูจะอื้อเพราะอย่างเงี้ยแหละ เอ้ยแม่งไอ้ตรงมึงก็เปแล้ว
เอาตะกี้มันเดินผ่านกูไปไง ยังไงได้วะ
โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยกู
โอ้ย อ๋ออันนี้ห้องอะไรเนี่ย อันนี้คีย์การ์ดไหน
ขีดกันหนึ่ง
อ๋อนั่นก็
เก็บมาไว้กัน
ความจริงไม่ต้องเก็บก็ได้
ใช่เงี้ย
อาอามาจยาอาปติเท
เทคเทเทอะไรเทกือเทกือ
เท โอ้ โอ้ นั้นต่อไปก็เดินกลับไปทางเดิม
อาปาติโท แม่งเอ้ยเทเท
ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย
ชื่อโอ้ ไปละมา
ข้างหน้าเผลอมันอยู่ข้างๆเฮ้
แม่งเอ้ย
เอาอีกแล้ว
โอ้ โอ้ เจไว้โอ้ย เออ
ครบละ ต่อไปก็
ชั้นบน
กูบอกแล้วข้างบน
โอ้โห
มา กลับมาที่เดิมเลย
A few moments later.
เฮ้ย
เอาอยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เหรอโก้
เออใช่
อ่าไปไปไป
ตาสลับร่างคืน
ไปประทางสเต็ปเดิมเลย ไปกลับไปเข้าห้องนั้นดีต่อ
อืม
พักก่อนพักก่อน
เออ นี่ไงอะ
เราอยู่นี่ แค่ลงไป
มันน่าจะเปิดให้แหละ ถึงมันจะแดงงั้นเถอะ
เออมันก็น่าจะแดงอะ
มันก็น่าจะเปิดแหละ
เอาไหม
มั้ง ถ้าไม่เปิดก็ เฮ้ย คุณทำอะไรได้บ้างเนี่ยพวกคุณ
เปิดให้พวกกูเถอะเออแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว โอ
แป้งมาครั้งแรกซะหน้าแตกเลย
้ โอ้โห
แต่โดนตีมึงไม่ได้นะ
พวกกูเหนื่อยมากเจอลิฟต์เหรอ เดี๋ยวนะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยอะไรอะกระสุนอวกาศ เอาแม่งไอ้
เอออะ <laughs> ยังไม่ทันดูความสวยเลย อะไร
โอ้เสียงอะไรอะ
ตอนแรกกูไม่ได้ยินเสียงอยู่ดีกูได้ยินเสียงเฉย
เหมือนโดนตีเลย
อาจจะบอสก็ได้
โอ้โหคงต้องให้กูถือปืนเลเซอร์แล้วยิงแล้วมั้ง
เออ
โอ้โหทางมันยาวนานในขนาดนี้วะ
หนทางสั้นยาวไกลยิ่งนัก ไม่มีอะไรนะ
ไม่น่ามีมั้ง
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไรอะไรอะไร เอ้ยเสียงหัวใจเลย
กี้ได้เสียงหัวใจไง อ๋อ เสียงเพลง น่าจะชัวร์
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอะไรใครใครใคร นั่นใครวะ
ไม่อยากใกล้มาก มึงอะเนาะ
<laughs> เฮ้ยหมอเฮ้ยหมา
ก็เฮียแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยมึงทิ้งแฮ ไม่น่าไว้ใจ
ไม่น่าไว้ใจแต่กูเข้าใกล้ไปละ
มองหลังไว้ก่อน คาซีนใช่ไหม จบนะ
จบ แม่งเฮ้ยอยากจะมีอีกเหรอ
มีเหรอ
ตัดออกนะ
สัตว์เอ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ จริงจังวะเนี่ยตึง งานหยาบแล้วมึงโอ้แต่ที่นี่สวยเว้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหน
สวรรค์
ขอย้ำว่าอาจจะแปลผิด และก็อาจจะแปลถูก ผ่านแล้วทุกคน ที่นี่เกาหลีสินะ
เออเกาหลีว่ะ
ภาษาเกาหลีแหละชัวร์ ชัวร์
คุณต้องชัวร์ขนาดนั้น
<laughs> อันนี้ทางออก อ๋อนี่ปลอดภัยแล้วเหรอ นี่มัน city นี่มันเมือง ฮะ
โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน
The city that never walk never works เพลงเนาะเพลง ไม่ติดลิขสิทธิ์เรามั่งเพลงเนี่ย
ฟังนะ
จบ chapter ที่สอง จบแล้ว โอเคก็จบคลิปแล้วนะครับผมนะก็
ขอสักกึกเด้อวะ
<laughs> เป็นอะไรที่ยาวนานมากเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมนะ
นะฮะ
ก็ใครอยากให้ผมเล่นแบบอะไรอีกก็บอกได้นะถึงจะไม่มีใครบอกเลยแต่ก็อยากพูดไว้ก่อน
ใช่ไม่มีใครบอกเลย
ก็อยากจะพูดไว้ก่อนโอเคก็ เจอกันใหม่ครับผมใน อี พี ถัดไปนะผมบายสวัสดีครับ
โอ้โหบ๊ายบาย
เย่ อู้หู
แล้วจะพูดทำไม
ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ
走れソリよ風のように月見原をたどるたどる。